กติกาคือคนที่นั่งขวาคนที่โดนงับมีรูปลักษณ์มาเปิด
สุ่มๆไปนะ
โอ้ my god โอ้ยแล้วจะเอารูปนี้ขึ้นจอจริงเหรอเนี่ย
เดี๋ยวนะคือคนอื่นเขาโพสอย่างนี้นะแต่น้องโพสอย่างนี้
เป็นฟิวเชิญนิดนึงนะ
คือกางเกงเข้าวินกางเกงเข้าวิน
จริงปะเนี่ย
ไม่อยากเล่นแล้ว ช็อกอะเมื่อกี้
ควงยากไหมตอนนั้น
ควงกับคนนี้เหรอ
โอ้ my god
อุ้ยเสียงมันก็น่ากลัวแล้ว
สตาร์ทรถ อันนี้ตอนอายุเท่าไหร่
ไม่รู้เอาไม่รู้
ไม่รู้ ถ้าไม่รู้ก็ออก ไม่ใช่ขอโทษ
สวัสดีค่ะ ว้าวซ่าค่ะ
ไม่เอาสวัสดีอ่ะไม่เอาสวัสดี
อ๋อไม่สวัสดีเหรอ
นะ
ไม่รอเด้อว่าแล้วตะเกียว่าแล้วเดินไปไปเลยไปเลยไปเลยไปหยิบกาแฟเลยในหัวละเปิดไม่มีกูแน่นอน
แล้วไหนกาแฟอ่ะ
กาแฟเขา drip อยู่ drip กาแฟเหรอ drip รถอยู่หน้าซอย drip รถอยู่หน้าซอย
ชงเองตกเอง
ไม่มีใครชงไม่มีใครเราก็ต้องทำงานด้วยตัวเอง พวกเราคือ
ว้าวซ่าว้าวซ่าว้าวซ่า
ไอ้ยะใช่ใช่
แกงว่ะ มันแห้งขนาดนี้
5 4 3 2
เขาบอกว่าสวัสดีค่ะ พวกเราสามคนคือว้าว
โอ้ยขอบคุณค่ะฟองคืนนี้ไม่ได้อะไรนะเขา drip อยู่บนรถไง
นี่ถ่ายรายการเนี่ยมาให้มันรู้ระยะกล้อง
ขอโทษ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 ค่ะ
เอาออกมาเปิดรายการ
เหรอ
เปิดรายการที่จบก่อน
ว้าวซ่า
ว้าวซ่าคืออะไรอ่ะ
กินเที่ยว
เปรี้ยว
มองกินแล้วก็จะไปเสาะหาร้านอะไรที่มันแบบชิคชิค cool ถ่ายรูปสวยอร่อยอะไรเงี้ยของกินที่แปลกที่สุดที่เราเคยกินมา
ไม่ชอบกินเผ็ด
อันนี้กินได้หมดเลยค่ะอันนี้ชอบกิน
ผู้ชายค่ะผู้ชายค่ะผู้ชายค่ะ
ก็หมายถึงหอยแมงภู่
ไม่ทันแล้ว
พูดไปแล้วเต็มคำว่า
ผู้ชาย
คือตอนแรกเราไม่รู้ว่ามันคือนกพิราบแต่เนี่ยเป็นคนกลัวนกพิราบมากๆ
แล้วเป็นไงอ่ะ
ก็อร่อยก็อร่อย
เราก่อนก็ได้ นกกระจอกเทศ
อร่อยไหมอ่ะ
อร่อย
มิวหมอแปลกสุดก็คือแมลงอ่ะ แต่ก็อร่อยดีมัน
สรุปแล้วของแปลกอร่อยนะคะ
วันนี้เราอยู่กันที่
Hotel Joss อารีค่ะ ก็จะมีร้านอาหาร มี hidden bar
มีร้านกาแฟ
มีร้านกาแฟ
สระว่ายน้ำแล้วก็
แล้ว cinema club
ใช่ ก็เป็นแบบ all day all night
ใช่
ใครที่แบบอยู่ในกรุงเทพก็ได้หรือต่างจังหวัดก็ได้เนาะก็แบบมาเที่ยวพักผ่อน ชอบที่นี่คือตรงมันแบบถ่ายรูปตรงไหนก็สวยอ่ะ
ใช่
ความแบบวินเทจใครที่ชอบแบบสไตล์อะไรประมาณนี้นะคะ ก็มาที่นี่ได้เลย
แล้วก็คอกาแฟใครที่ชอบแบบพวก special อะไรเงี้ยก็เขาก็มีเหมือนกันมาให้เลือกข้างใน
ไปไปไป
เอาเลยเหรอ
จะคิดอะไรก็ไล่
มีทั้งหมด 3 เมนูด้วยกัน
ถูกต้องครับ
มิวขอก่อนอันนี้นะคะเพราะชื่อยาวสุด
ชื่อยาว
ชื่อว่าอันนี้เป็น as soon as possible ค่ะ ก็จะเป็นขนมปังอะโวคาโดก็กุ้ง แล้วก็เป็นสลัด
อันนี้ก็ง่ายๆเลยคลาสสิกคาโบนาร่า
ของแอนนะคะก็เป็น Hamburg Benedict นะคะ ก็เป็นสเต็กเนื้อนะคะแล้วก็มี egg Benedict ข้างบนน่ากินมาก
ในฐานะที่เป็นพี่ใหญ่
เราจะ
ไปก่อนหยอกหยอกหยอก
รักรักน้อง
รักน้อง
หนูว่านะกินใครกินมันเถอะนี่นะคะ
เป็นไงจ๊ะ
นิดนึง
เคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อน
มีความทั้งแบบหวานตัวซอสที่มันราดกุ้งอ่ะ แล้วก็มีความแบบหนึบหนับผิวสัมผัสของอะโวคาโดที่มันแบบพอเคี้ยวรวมกันแล้วมันแบบพอดีอ่ะเอานี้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 
เอาเลยของใครของมันเลย
ชอบกินเส้นทุกเส้น อูด้ง
เส้นหมี่
เส้นหมี่วุ้นเส้นก็ได้ แบบมาบีผักอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
ขนมจีน
ได้
เอาไปเป็นยังไงบ้าง
นี่ชอบกินสปาเกต
พี่ล้อเล่นเคี้ยวเคี้ยวให้เสร็จก่อน
ชอบกินสปาเกตตี้เส้นเล็กเขาเรียกว่า angel hair มั้งอร่อยมาก
มันจะหนึบ
ซอสมันเคลือบเส้นไงมีความหอมพริกไทยเค็มกำลังดี
เมนูต่อไปเลยไหม
เฮ้ยอันนี้แบบต้องสวยๆแล้วแหละ และนี่คือ นี่มาแล้วคืออุตส่าห์หั่นตรงนี้นะเพราะคิดว่าไข่แดงอยู่ตรงนี้ แต่ไข่แดงอยู่ตรงนี้นะคะ มาค่ะ
พูดค่ะพูดออกมา พูด
โอเค โอเค get
รู้เลย
ขออนุญาตครับ อันนี้จะเป็นตัว
ค่ะ
ค่ะ
Golden Day นะครับ ตัวนี้จะมี base เป็นน้ำสับปะรด คล้ายๆกับตัวพีน่าคาราดาที่เป็นค็อกเทล แต่ว่าตัวนี้จะไม่มีแอลกอฮอล์
อ๋อ
ส่วนตัวนี้จะเป็นแบบ
ค่ะ
ใช่เลยค่ะหนูก็คิดเหมือนพี่เหมือนกัน
พี่
ตัวนี้
ไม่แต่ว่า3เมนูนี้คือเป็นม็อกเทลไม่มีแอลกอฮอล์
ใช่ครับ ไม่มีแอลกอฮอล์หมดเลยตัวนี้
อันนี้ Golden Day ใช่ไหมเหมาะกับพี่เพราะว่าเป็นวันทองทองวันทองทอง
ตัวเด่นเนาะตัวเด่นเนาะ
ใช่โย
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
มาหนึ่งสองสามมาว้าวซ่าเชียร์แห้งไปไหมเอาใหม่ไหม มา
วันนี้ไม่ได้ให้มากินเรามาทำคอนเทนต์นุ่นไงไหนมิว แล้วใครแอน
นุ่นไง
ไหนมิว
ใครแอน ใครอะมาค่ะ
วันนี้เป็นตอนแรกเราต้องแนะนำ
ตอนเดียวแล้วตอนสุดท้าย เราจะไม่เป็นอย่างนั้นกันเนาะ
แต่ละคนให้แฟนรายการรู้จัก เล่นป๊อกเด้งเป็นป่ะ
ไม่เป็น
ไม่เป็น
เฮ้ยจริงเหรอใครแต้มน้อยสุดมีรูปลับมาเปิด
มาพี่พร้อม
พร้อมไหม อ่ะเคลียร์ไพ่ทีนึงเคลียร์ไพ่ทีนึง
เละหมดแล้ว เก็บให้กูเคี้ยวมั่งเถอะสับเหี้ยละเอียดขนาดนี้
ก็คือในบรรดา3คนอ่ะคนนี้ดูหน้าไม่เป็นสุดนะเราเนี่ยเราสองคนดูหน้าเราแบบว่าทำได้
กดดัน นี่ ใช่ใช่ นี่คือเจ้ามือแล้วอ่ะ
อ่ะ
มา
เริ่ม
โอ้โหเปิดทีละใบไหมทีละใบหนึ่งสองสามเอ้ยขู่อ้ายขู่หนึ่งสองไป
หนึ่งสองสาม ไม่ได้แพ้ก็โอเคแล้ว
สรุปกี่แต้มคะ
ได้สี่
เราได้9
ป๊อกเก้าว่าป้า
1 ครับผมเป็นผู้แพ้ในเกมนี้ครับ
รูปแรกเป็นรูปนี้ครับ
เฮ้ยน่ารักอ่ะน่ารักไหมล่ะ
อุ้ยคนไหนอะ ไม่ประเด็นเนี่ยเหมือนมีน้องแอนเนี่ยนี่คือน้องแอนหมดเลย
หยิบไปเลย
เลือกเลยฮะ
คิดว่าตรงกลาง
ใช่ตรงกลาง
คำตอบคือ
อ้าว
คนนี้
โอ้ยนอน เดี๋ยวนะคือคนอื่นเขาโพสอย่างนี้นะ
เออ
แล้วน้องโพสอย่างนี้
No มันไม่ใช่แค่นั้นคือกางเกงเข้าวินกางเกงเข้าวิน
เป็นฟิวชั่นนิดนึงนะ เวนกรรม
จริงปะเนี่ย อันนี้คือเป็นแข่งอะไรคะน้องแอน
เป็นแบบแนวแบบแอโรบิกอะไรเงี้ยที่โรงเรียนอะพาส่งไปเต้น
แล้วจำความรู้สึกได้ไหมว่าตอนนั้นแบบขึ้นเวทีครั้งแรก
ก็จำไม่ได้จำได้แค่ตอนนี้แหละที่มิว
เราได้เข้าวิน
มีอีกรูป
มีรูปเธอเลิศนะ
เลิศ
เอวลอยป่ะ
เลิศเลิศทุกท่าอันนี้กี่ขวบ
ตอนนั้นน่าจะประมาณไม่3ก็4นี่แหละ
แล้วนี่คือขึ้นเดี่ยวด้วย
นี่ขึ้นเดี่ยวเพลง
โซโล่
โอ้มันกึกกึยมันกึก
นี่อ๋อนี่ไงมันมีท่าอย่างนี้ไง
ใช่ ใช่อันนี้คือ
อ้าว
ก็เราก็เกิดมากับ
ได้สิ
มันก็โอ้มันลึกกึยมันลึกกึยมันลึกกึย
เพลงนี้เลยโอ้มันกระเกยมันกระเกยมันกระเกยเพียง
รูปที่สาม
ค่ะ
รูปนี้ครับ
อุ้ยน่ารักตาฟ้านะ
ที่เลือกรูปนี้มาเนี่ยอยากรู้ว่าใครแต่งหน้า
นี่มันคือแฟชั่นยุค 2000 จบการศึกษาอะไรคะ
อนุบาล3โรงเรียนที่พาไปเต้นอันนั้นแหละ
อ๋อ
เกมต่อไปครับ
อืม
โคตรไอเฮ่
เอ้ยเดี๋ยวหนูว่าอันนี้หนูน่าจะรู้คือกดฟันไปเรื่อยๆสลับกันถ้าใครโดนงับคนนั้นโดนเปิดรูป
ไม่ใช่
อ่ะ
กติกาคือคนที่นั่งขวาคนที่โดนงับจะโดนเปิดรูป
อ๋อเลิศตื้อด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 ื้อเอาไม่ใช่เหรอ ไปค่ะ
อันไหนดีอะ
ไว้
เราต้องเอาแบบมั่นใจ
โอ้ยตื่นเต้นเหมือนกันเลย
เดี๋ยวอะพี่นุ่นเก็บตัวไปเลยละ
เฮ้ยคือตอนนี้ไม่รู้คุณจะกลัวที่ถูกงับหรือจะกลัว
ที่เราจะโดนเปิดรูป
ใช่สุ่มๆไปนะมองไม่เห็นกัน
คือเรากดอะถ้าเราโดนงับอะคนข้างๆโดน สรุปแล้วนะคะพี่นุ่นโดนงับแต่ว่าคนที่โดนเปิดรูปก็จะเป็นมิวเองค่ะ
โอเค คนที่รักก็คือมิวเอง เอ้ย
เอ้
โอ้
สวย
ยทำไมดูดีอ่ะ
ย น่ารักเป็นแบบรุ่นพี่ป๊อปป๊อปอ่ะ
เป็นแบบว่า
แบบอันนี้คือคอนเสิร์ตโรงเรียนใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะอันนี้คือเป็นมหาลัย
คอนดูเหรอ
Back to School ไม่เคยร้องเพลงต่อหน้าคนอื่นเนี่ยครั้งแรก
อ๋อ อันนี้คือสักหนึ่งท่อน
ขอโทษ
หรือเป็นแดนเซอร์
ขอโทษที่ทำเธอเสียใจ
ประเด็นคือเนี่ยเพลงเศร้ามากนะแต่ข้างๆคือแบบเช็คแล้ว
เป็นแรงมาก เอ๊
ยอดคร
โอ้ยโชัคดีที่ได้ลูกดี
บ
มีอีกป่ะคะมีรูปเดียวเหรอ
มี
โอ้ไม่ได้ลูกเดียวนี่หว่า
อ่ะ
ขึ้นขาเข้าเลย
อันนี้อ่ะ
โอ้ my god
โอ้
โอ้ยแล้วจะเอารูปนี้ขึ้นจอจริงเหรอเนี่ย
ย ทำไมตอนนั้นเราไม่มีผมเลยอะ อ๋อไม่ใช่เหรอขอโทษขอโทษขอโทษ
มิวยืนถือถ้วยรางวัลอยู่ข้างหน้า
อันนี้คือประกวดอะไรจ๊ะ
เป็นแบบประกวดร้องเพลงของที่เรียนร้องเพลง
แบบเดี่ยวหรือว่าแบบกลุ่ม
เธอจำอะไรได้บ้าง
แอบแต่งตัวไปถ่ายรูปมา
จำไม่ได้ซ้ำว่าร้องเพลงอะไรอ่ะ
ได้รางวัลอะไรฮะ
นั่นน่ะสิ
อันนี้ตอนอายุเท่าไหร่
ไม่รู้อ่ะไม่รู้จริงๆม
ไม่รู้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 ถ้าไม่รู้ก็ออก
อะไรก็ไม่รู้
ยังไม่รู้ไม่รู้ก็ไม่รู้ไม่รู้
ไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษขอโทษขอโทษ
อันนี้เราดูนะเดอะสตาร์นะ
เอ้ย อันนี้ประกวดร้องเพลงใช่ไหม
อันนี้เป็นแบบรายการ The Star 12 จบแล้วเขาก็แบบกลับมารวม
อันนี้ตอนช่วงอายุเท่าไหร่จำได้ไหมปีหนึ่ง
ปีหนึ่งมั้ง
ปี
น่าจะใช่
เราไม่มั่นใจอะไรเลยแต่ว่าที่รู้มาคือเราประกวดเดอะสตาร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะประกวด The Star 12แต่ว่าแบบไม่ได้เข้า8คนอยู่แค่แบบเนี่ย16คนอันนี้8 คนจริงอยู่ข้างหลัง
16 คนสุดท้าย
อ่ะเกมต่อไปครับไอ้ด่างหานาย
ไอ้ดัง
เจ้าชื่อดานเหรอ
ไม่ได้เจอกันมาตั้งนาน ใช่กติกาก็คือในนี้ใช่ไหมคะมันจะมี3สีก็มีสีขาวสีส้มสีน้ำตาลเลื่อนคนละสีเราเอาสีอะไรกัน
เจ้า
เอาสีขาวก็ได้
อันนี้ก็ได้น้ำตาลก็ได้
ไงดี
อ่ะอย่างนี้นะ
อ่า
ก็เราก็จะหยิบกันสีใครสีมันใช่ไหมแล้วชื่อมันก็คือด่างหานายแสดงว่าคนที่โดนกัดอ่ะไม่ใช่นายมันก็ต้องโดนออกส่วนคนที่ไม่โดนกัดอ่ะคือนายมันแต่ว่าคนที่เป็นนายอ่ะต้องโดนเปิดรูป
โอ
โอเค
อย่างนั้น
้ ใครเริ่มก่อนเมื่อกี้ใครโดนเปิดรูป
มิ มิว
อ่ะ
รอดแล้วนะ นี่มันหลับหรือมันกลนเนี่ย งง
ช็อกอะเมื่อกี้ช็อกอะเมื่อกี้
พี่โดนกัดแสดงว่าพี่ไม่ใช่นายมัน เพราะฉะนั้นก็จะเหลือ2คนนะจ๊ะ ว้าว
เร็วเร็วเร็ว ไม่อยากเล่นแล้ว
อุ้ยรอบนี้นานมากอะตะกี้เพิ่งแป๊บเดียวเองอะ
จังเลย
ห้ามเกิน3 วินึง
อุ้ยเสียงมันเริ่มนี่แล้วอะ
น้องเขาตายหรือยัง
และนายของไอ้ด่างก็คือน้องแอน
แอนเองจ้า
รูปแรก
อุ้ยสวย
อันนี้น่าจะช่วงประมาณมปลายค่ะ
กีฬาสีใช่ไหมหรือว่า
กีฬาสี
กีฬาสีควงยากไหมตอนนั้น
ควงกับคนนี้เหรอ
ควงขอควงแขนหน่อยหรือเปล่า
เพื่อนนี้เพื่อน
แล้วมีโยนไหมมีโยน
มีโยนใช่
ไม่ได้โยนไม้นะโยน
โยนตัว
เริ่มละเริ่มละเริ่มกลมกลืนแล้ว
รูปต่อไปนะ คนไหน
เดี๋ยวคนไหนอีกแล้วเหรอ อ๋อ cover เหรอ วง 4 Minutes ใช่ไหม
ใช่ใช่
คนไหนวะ
คนซ้าย
เฮ้ย4 Minutes 1
คืออะไรตอน
4 Minutes คือวง
เกาหลีเนาะ
เคป๊อปตอนนั้นเรา cover เป็นใครอะ
เป็นกายุนค่ะ
กายุน
main vocal
เออ
ดูผมสิแต่ก่อนมันมีหน้าม้าที่กำลังยาวซึ่งมันก็จะแบบปักไม่ค่อยไปแล้วพอเต้นไปเต้นมามันก็
แล้วเราติดขนตาอีกนะ ติดขนตาก็คือเกี่ยวม่วง
เกี่ยวมั่วไปหมดอันนี้ก็คือได้ชนะเลิศแล้วก็ได้ไป meet and greet ที่เกาหลี
จริงเหรอที่เกาหลีเลยเหรอ
คือแบบตอนนั้นคือแบบดีใจมาก
complete อยู่นะ
ตอนนั้นเราเป็นติ่งอะเนาะ
เฮ้ย cover เป็นพี่จินตลาด้วย
หน้าม้าเราเป็นอะไรอ่ะ
ก็บอกแล้วมีปัญหากับหน้า
แชลหน้าม้าหนูแล้วคนอื่นหน้าม้าเขาเป๊ะมากเลยนะ
เออจริงทำไมมันหายไปวะอันนี้คืออะไรอ่ะ MV เหรอ
อันนี้เป็นแบบเวทีประกวดลูกทุ่ง
แล้วเราชนะ
ใช่
โอ้เลิศเนาะ
ก็เต้น
อยู่ทีมไหนเขาก็ชนะหมดเลยอ่ะนี่เขาอยู่ทีมเราตอนนี้นะ เรามีแววแล้วนะ
แต่วันนี้แพ้ยับเลย
งูจงอางหวงไข่ กติกาก็คือต้องหยิบไข่ แต่ว่ารอบนี้คือใครได้น้อยที่สุดโดนเปิดรูป
โอ้ my god
อุ้ยเสียงมันก็น่ากลัวแล้ว
สตาร์ทรถ
จับแรงไปเหรอ มันน่าจะหลับนานอยู่นะเหมือนหมา
ใช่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 
ตื่นเต้นว้ายหางมันสั่นเห็นไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พักผ่อนไม่เพียงพอ โอ้ย
อุ้ย
อุ้ย
โดนแน่เลยอ่ะ
ฉันมีทรงว่าจะได้ ฉันมีทรงว่าจะเป็นฉันยังไงก็ไม่รู้
น้อยสุด
พี่นุ่นไม่โดนอีกแล้วอ่ะ
มีแต่ลิฟต์เท่านั้นแหละที่เอาพี่ลง สรุปก็คือแอนมี
มีสี่
เรามีสี่
มิวมีสาม
น้อง
ผู้แพ้ในวันนี้ก็คือมิว
ก็คือมิวเอง
อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นคลิปวิดีโอ
4EVE ไหม
มันดูน่าดึงดูดที่สุดนะ
มันมาใช่ไหม มันอันนี้คือเราไปประกวดของรายการ 4EVE มาใช่ไหม
ไม่ค่ะออก I can see your voice
เปิดซิเบิ่งแน่
ร้องเพราะมาก
อุ้ยยัง เพราะมากจริง
เลิศ เราก็เนียนๆกับเขาได้อยู่นะ อันนี้ร้องสดปะ
สด
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยา
โอ้
โอ
โห้
ย
ตื่นเต้นมากอะตอนนั้นอะแบบมากจริงแล้วไมค์ก็คือติด face shield
มันต้องแบบ
มันต้องร้องแบบข้างใน
อ๋อ
พอเอาไมค์เข้าไปปุ๊บ face shield จะหลุด
ยากเนาะ
โอเคพอ
คลิปเดียวเหรอ ค่ะเราเมื่อกี้เราก็เล่นจบไปแล้วเนาะทั้ง 4เกมนะมีคนดวงดีอยู่คนเดียวคือคนนี้ที่ทีมงานแอบกระซิบมา
หลายเกมเลย ว่าเรามี
เครื่องพิเศษ
สำหรับผู้ชนะเป็นแบบวัดดวงไปเลยว่าวันนี้เฮ้ยมันจะดวงดีอะไรขนาดนั้นน่ะ
อะไรขนาดนั้นมันไม่ได้
กติกานะก็คือจะให้พี่นุ่นหมุนอันนี้ทั้งหมดได้3รอบก็เลขละรอบแล้วก็หมุนกึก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 ถ้าเด้งเข้าหน้าก็คืออุ๊ย
อุ๊ยพัง
อ้าวเครื่องพังค่ะโมคะโมคะ แล้วคืออะไรต้องมีอะไรวางหรือเปล่า
ว้าว
ว้า
อันนี้ก็คือวางอย่างนี้เลย
พร้อมยังคะ
อ้าวเดี๋ยว ยังไม่ทันเล่นก็ให้แล้วเหรอ
เริ่มเลย
ดูซิว่าเขาจะรักพี่ขนาดไหนโอ้โหครั้งที่หนึ่งเริ่ม
หมุน
1 2
เอ้า
อ้าวครั้งที่หนึ่ง
อ้าว
แปลว่า
ผ่านไปเป็นกากบาท
เสียไปเลย
งั้นครั้งต่อไปต้องอย่างน้อยหนึ่งรอบ
ไป
สี่
สี่
ไม่
สี่
X
สี่สี่สี่
X
สี่
สี่สี่
ไม่ได้ตะกี้มันอยู่ตรงขีด
ถ้าอยู่ตรงขีดต้องหมุนใหม่
สี่
สี่
เต็มเต็มเลยอันเนี้ย
หนึ่ง
หนึ่งแล้วเลย
หนึ่งแล้วนะจ๊ะ
สอ
สอง
ง ตื่นเต้นดิ
สุดยอดเลยอะ
เอาหน้าให้ตรงเลยโอ้
เราจะโดนกันไหมมันแบบ
เออจริง
อะไรก็ตามอ่ะจมูกแพงนะ
ไปอีกที ครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้วหุ้ยมันดูเหมือนจะเด้งเลยอะ
สามผู้รอดตัว
อุ้ย
สี่
รอบสุดท้ายแล้วคราวนี้มันต้องโดนแล้วนะขอสี่ทีนึง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอกแม่ความหมายมันแปลว่า10ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่คือจะให้โดนให้ได้แหละ เอามาทาหน้าเลยก็ได้ถ้าจะให้โดน
ก็สรุปแล้วพี่นุ่นดวงดีมากแค่วันนี้วันเดียวเท่านั้นแหละ
ใช่ ลิฟต์เท่านั้นที่เอาพี่ลง
ที่เอาลง
เอ้ย
ขอบคุณสถานที่ด้วยนะคะ
ค่ะ
Hotel Joss Ari นะคะใครที่อยากจะมาแบบสังสรรค์ที่นี่มีทั้งคาเฟ่ทั้ง cinema club นะมาได้แบบ all day all night เลยแล้วก็มีที่พักด้วยที่นี่คือสระว่ายน้ำพร้อมนะคะอาหารก็อร่อยยังไงก็อย่าลืมมาเที่ยวที่นี่กันนะคะ
ก็ยังไงฝากพวกเราด้วยนะคะสามสาวว้าว ซ่านะคะ มิวนุ่นน้องแอนนะคะ ครั้งหน้าเราจะพาทุกคนไปไหนก็ฝากติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์
กดไลค์กด
กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะคะ
ใช่ไว้เจอกันคลิปต่อไปจ้า ว้าวซ่า
แต่ว่า พี่รู้สึกว่าเราอุตส่าห์เทวิปครีมไม่ต้องเยอะขนาดนี้มันก็จะเสียของ พี่หนุ่ยมา
มาเป็นกูได้ไงเนี่ย
เอาค้างวางนี้
ฮะ เดี๋ยว
เออ
ไอ้นุ่น
เอา
เอาแบบ
นี่ไง
หอไอเฟลอะสูง้สูง
น องๆอยากให้พี่ได้กินของอร่อย
อ่ะ เดี๋ยว
ไม่หนูหมุนให้
กูหมุนเอง ไม่ต้องยุ่งกูนะ1 2 3
ตาแข็งแล้ว
4 4 4